ซึ่งอันนี้ก็ใช่ครับก็จะเป็นข้อมูลทางเทคนิคที่คิดว่ามันส่งผลต่อต้นทุนแต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ต้องซื้อเองเขาก็ไปเก็บมาเองอะไรต่อเองก็ควรจะหาข้อมูลอย่างที่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปถามอาจารย์ปานเทพอีกทีหนึ่งว่าระยะเวลาจาก3เดือนขึ้นไปหรืออะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เม็ดมันเอาอะไรเม็ดลงดีหรือเอา
ครับ ครับ ครับใช่ครับ ถูก ครับ ครับ อือฮึ ครับ
มาเพาะชำดีอะไร
ครับ
ทำนองนั้นงั้นก็ฝากในรอบแรกสักนิดหนึ่งก่อนครับอาจารย์สมมุติเพิ่มเติม
ครับ ครับครับ อีกนิดนึงครับถ้าเป็นไปได้ก็ปลูกจากเม็ด ถ้าจะเอาผลผลิตทางการค้านะครับแต่ถ้าจะเอามาใช้เป็น
ครับ
ทางยาแบบเร่งด่วนเนี่ยผมว่าไม่เสียหายถ้าใช้ฟ้าทะลายโจรจากป่ามาปลูกในครัวเรือนหรือจะใช้วิธีการปักชำอย่างที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้รวดเร็วดีและก็อย่างน้อยมีติดบ้านไว้ครับผมครับ
ครับ ครับ สรุปก็คือระวังด้วยก็แล้วกันถ้าเกิดต้องใช้เงินไปซื้อมา
ใช่ครับถ้าทำเป็นธุรกิจในณเวลานี้ในการเลือกต้นกล้าอันนี้ต้องระวังครับผม
ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวอีก 2-3 อาทิตย์เราชวนพี่รสนาไปเข้าป่าวังโหรากันนะครับไปเก็บฟ้าทะลายโจรกัน อาจารย์ปานเทพครับขอบพระคุณครับตามเข้ามาครับถึงแม้จะช้าก็พวกเราก็ช้าอยู่แล้วต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจารย์ทรงได้
อืม
refer ถึงอาจารย์ปานเทพหลายเรื่องและผมเองก็เดี๋ยวก็คงมีเรื่องที่จะคุยกับอาจารย์ปานเทพ ในเชิงของที่เราไปพบเมื่อวานนี้ผมไปพบกับพื้นที่ที่ทำโรงพยาบาลสนามแล้วเราก็พบว่ามีบางพื้นที่ยอมรับในเรื่องฟ้าทะลายโจรใช้เป็นพื้นฐานแล้วก็ดีมากดีใจมากที่ผมเอาไปให้ที่ละ1,000 เม็ด1,000 เม็ดอะไรเงี้ยนะครับ500 มิลลิกรัมเป็นสมุนไพรแต่ว่าบางที่บอกว่าไม่เอาไม่ใช้ห้ามใช้โน่นนี่นั่นแม้กระทั่งอันล่าสุดที่กรมการแพทย์พยายามจะออกมาแต่ปรากฏว่ามีการถูกถอนตรงในเรื่องของงานวิจัยออกไปก็เลยต้องถูกถอนไปด้วยเลยตกลงยังไม่ใช้กันอาจารย์ครับว่ายังไงดี
ก็ข้อแรกก่อนนะครับ ผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะครับเพราะว่าท่ามกลางความสับสนเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นคน จำนวนหนึ่งเนี่ยเห็นว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ราคาลงก็ดีแล้วจะได้ไปไม่ต้องมีใครมาแย่งฟ้าทลายโจรของพวกเรานะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันก็ขาดแคลนเต็มที่แล้วนะครับอันนี้ประการที่หนึ่งเลย ประการที่สองก็คือมีคนสนใจกันมากว่าราคาฟ้าทลายโจรจะไปอยู่ที่ตรงไหน
ครับ
แล้วก็มันถ้าเรากระโจนเข้าสู่สถานการณ์การปลูกฟ้าทลายโจรมันจะทันไหมนะครับผมว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่คน อยากจะรู้แล้วก็อยากให้ผมช่วยประเมินดูในทัศนะผมนะครับ
ครับ
ข้อแรกก่อนก็คือว่าการที่ฟ้าทลายโจรจะมีราคาขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าทัศนะของคนมองฟ้าทลายโจร ไปมีประโยชน์เพื่ออะไรนะครับ
อืม
ข้อแรกก่อนก็คือว่า คนมักจะมองบอกว่าเราต้องชนะโรคโควิดนะครับแต่ลืมไปว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่ชนะได้กับโรคการมีไข้ ไข้นี้เท่ากับว่าเรากำลังพูดถึงพาราเซตามอลนะครับ
โอเค ตรงๆเลยครับ
ยาลดไข้ธรรมดาเลยถามว่ามูลค่ามันต่างกันขนาดไหนผมก็คิดว่า
ครับ
มันเป็นการพึ่งพาตัวเองที่ชาวบ้านซื้อยาแล้วใช้ในบ้านเองได้สองแก้เจ็บคอนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็มียาหลายชนิดที่ต้องถูกทดแทนด้วยสมุนไพรพื้นฐานซึ่งกำลังมีชื่อเสียงมากคือฟ้าทลายโจรนะครับสามโรคหวัดซึ่งชัดเจนมากวันนี้ แบรนด์ดังนะครับอย่างเช่น Blackmore เนี่ย ก็ใช้ อะไรนะครับเขาเรียกว่า Cold Combat ออกมาเลยนะครับเป็นยาฟ้าทลายโจรมาเพื่อ จัดการกับโรคหวัด ภายใต้แบรนด์ดังเลยนะครับแสดงว่ากระแสฟ้าทลายโจรไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับบางคนบอกมันใช้อยู่ประเทศไทยไม่จริงนะครับ ใช้ไปตั้งแต่อินเดียจีนสวีเดนนี่โดดเด่นมากนะครับไปถึงออสเตรเลียแล้วก็อีกหลายประเทศ แปลว่ามันเป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงมากนะครับ
อืม
ทีนี้ ราคาขึ้นสูงก่อนหน้านี้ตอนนั้นคุณทรงอาจารย์ทรงก็ได้ทวงว่าเอ๊ะจะมีข่าวร้ายออกมาไหมดูเหมือนจะมีคนรู้ว่าเดี๋ยวจะมีการถอนงานวิจัยออกมานะครับแล้วก็ราคามันเริ่มลง
อืม
ผมอยากจะทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนนะครับ ข้อแรกก่อนเนี่ย ฟาวิพิราเวียเนี่ยวันนี้ชัดเจนได้ว่า หลายประเทศที่เคยใช้เนี่ยเลิกใช้แล้ว ไม่ว่าเวียดนามล่าสุดก็คืออินเดียตั้งแต่มิถุนายนนะครับไม่ใช้แล้ว
ครับ
แล้วก็การตีพิมพ์ในฉบับในระดับการวิจัยในระดับ Meta Analysis หรือว่าการวิเคราะห์อภิมานนี่นะครับ ถึงขนาดฟันธงไปเลยว่ามันไม่ได้ลดอัตราการตาย ไม่ได้ลดอัตราการใช้ออกซิเจน ไม่ได้ลดอัตราการใช้
ครับ
ICU หรือห้องภาวะห้อง
ครับ ครับ
วิกฤตนะครับ สะท้อนให้เห็นว่าถ้าจะใช้ ยาที่ชื่อว่าฟาวิพิราเวียมันไม่ประสบความสำเร็จตั้งแต่หลอดทดลองไปจนถึง Meta Analysis หรือการวิเคราะห์อภิมาน ในวันที่ 6 พฤษภาคมซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลล่าสุดแล้ว นะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปใช้ยาที่มันไม่ได้ผล
อาจารย์ปานเทพครับข้อมูลเหล่านี้ครับ
ครับ
ไม่ไปถึงกระทรวงสาธารณสุขเหรอฮะ
ไม่จริงหรอกครับถึงแน่นอนครับเพราะผมยืนยันได้ว่า ถ้าขนาดผมยังรู้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ความลับครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย แค่เปิด Google ก็เจอแล้วคุณหมอสันใจยอดศิลป์ยังเจอเลยและใครๆก็เจอครับใครๆก็สามารถเจอได้
อืม อืม ครับ ครับ
มันไม่ใช่ความลับและผมก็ได้ยินว่าแม้กระทั่งในวงการหมอด้วยกันนะครับ เขาก็รู้เรื่องการใช้ไม่ได้ผลนะครับ
ครับ
รู้กันเพียงแต่ว่าเขาไม่ส่งเสียงดังๆในทางสาธารณะเท่านั้นเองครับแต่ในแวดวงทางการแพทย์
อ้าวแล้วอาจารย์แพทย์ในมหาลัยล่ะครับอาจารย์แพทย์
ผมว่าเขาก็รู้ครับ ทำไมจะไม่รู้ครับอยู่ถ้าเป็นในมหาวิทยาลัยยิ่งแล้วใหญ่เลยจะไม่รีวิวงานวิจัยในต่างประเทศในสถานการณ์ที่กำลังเกิดวิกฤตอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ
ครับ
เอาละ ล่าสุดเลยเนี่ยปรากฏว่าเกิดความขัดแย้งสองส่วนนะครับซึ่งแปลกมากอยู่ในกระทรวงเดียวกัน คือปลัดบอกว่าจะสะสม ฟาวิพิราเวียให้ได้300ล้านเม็ด นะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าไม่ต้องสะสมเพิ่มเรามีฟาวิพิราเวียพอแล้ว
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
แปลกไหมครับสบค พูดไปทางรัฐมนตรีสาธารณสุขพูดไปอีกทางหนึ่ง เอาละ วันนี้ชัดเจนว่าอินเดียไม่ใช้ ทั้ง ฟาวิพิราเวีย ไอเวอร์เมกตินนี่ก็มีปัญหามากนะครับเป็นถึงขนาดงานวิจัยอุปโลกกันขึ้นมาแล้วก็เราหลงไปเชื่อก่อนหน้านี้
ครับ
แล้วฟ้าทลายโจรล่ะเขาบอกว่ามีการถอนงานวิจัย ผมบอกว่า ฟ้าทลายโจรเนี่ยถอนงานวิจัยชิ้นเดียวนะครับ
ครับ
แต่ว่าฟาวิพิราเวียเนี่ยประมวลผลการใช้ทางคลินิกทั้งโลก นะครับตลอดปีที่ผ่านมาสรุปว่ามันใช้ไม่ได้เนี่ย ลำพังแค่เงื่อนไขนี้เนี่ย เราก็ยังทิ้งว่าฟ้าทลายโจร เป็นยาที่มีโอกาสมากที่สุดไม่ได้
ครับ
ณเวลาตอนนี้นะครับ
ครับ
แล้วถามว่าทำไมผมถึงรู้ล่ะ คุณหมออนุศักดิ์ได้ไปเดินทางในพื้นที่3ใน8แห่งเนี่ยยินดีใช้ฟ้าทลายโจรแต่ส่วนใหญ่ไม่เอานะครับหมอแผนปัจจุบัน
ใช่ครับ
ผมก็อยากจะบอกว่าณเวลาตอนนี้ชาวบ้านเขาไม่ได้สนใจหมอนะครับ
<chuckles> ใช่
ใน สถานการณ์ที่เตียงไม่พอโรงพยาบาลไม่พอ
ถูก
ทุกคนเนี่ยกินเลยครับ
ครับ
ไม่มีใครรอเพียงแต่ว่าเขาหาไม่ได้ในเวลาตอนนี้เท่านั้นเองครับ
ครับ
แล้วก็ใช้เลยมีคนอีกจำนวนมากที่ตรวจเองแล้วใช้เลยเนี่ยเยอะมากนะครับ เขาไม่รอคุณหมอแล้ว
อืม
ผมพยายามจะไล่เลียงแล้วก็พยายามจะสอบถามหลายที่ว่าที่คุณหมอเนี่ยเขาไม่ใช้เพราะอะไร
ครับ
แล้วคุณหมอที่จัดงานกับงานการโควิดนี่นะครับเขาจะไม่รู้หรอว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยแหละว่าฟาวิพิราเวียมันไม่ได้ผลตั้งแต่หลอดทดลองจนกระทั่ง
ครับ
meta-analysis
ครับ
ผมว่าเขารู้นะครับ เพราะมีหลายแห่งเนี่ยจ่ายฟาวิพิราเวียไปเสร็จจ่ายสเตียรอยด์ตามเลยทั้งที่ยังเป็นสีเขียวอยู่
อืม
แสดงว่าเขารู้ว่าเดี๋ยวจะมีปัญหา การที่เขาจ่ายคู่ไปเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าเขายังไม่มั่นใจว่ามันจะใช้ได้
อืม
เอาล่ะ ประการถัดมาก็คือว่าแล้วเรากังวลไหมที่มันถอนงานวิจัยออกไป ล่าสุดเลยนี่นะครับของกรมการแพทย์แผนไทยผมพยายามจะเสาะแสวงหาว่าการถอนงานวิจัยนั้นมันมีนัยยะสำคัญอะไรนะครับ ผมขอย้อนกลับไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องทำให้เกิดความชัดเจนประชาชนควรจะรู้ว่าควรจะปลูกต่อไปหรือไม่ควรจะปลูกแล้วเราหมดหวังแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้เราพูดถึงยาแก้หวัด ยาแก้ไข้ยาแก้เจ็บคอแล้วก็ยังไม่นับยารักษาโรคโควิดนะครับรายงานของวารสารทางการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกฉบับไตรมาสแรกมกราคมถึงเมษายน 64 สรุปความว่าผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อย 309 คน เมื่อได้รับฟ้าทะลายโจรติดต่อกัน 5 วัน จะหายป่วยได้ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 และมีคนที่มีภาวะปอดอักเสบเพียง 3 คน คิดเป็นอัตราปอดอักเสบ 0.97%
อืมไม่ถึง 0.18ครับ
ในขณะ ไม่ถึง 0.1 ด้วย ในขณะนี่ไม่ใช่พูดถึงอัตราการตายนะครับ
ครับ
อัตราการเกิดปอดอักเสบ
ครับ ป่วย อืม
นะ ขณะที่กลุ่มหนึ่งผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ หรืออาการน้อยจำนวน 526 คน จะมีภาวะปอดอักเสบ หรือต้องใส่ ท่อช่วยหายใจ 77 คน
ครับ
คิดเป็นอัตราปอดอักเสบ 14.64%
ครับ
ทีนี้ คนก็กำลังสนใจบอกนัยยะสำคัญค่า p value มันเท่าไหร่กันแน่ งานนี้เขาเขียนอย่างนี้นะครับ ในวารสารนี้เขียนว่า number needed to treat หมายถึงเท่ากับ 7.32 หมายถึงการให้ยาฟ้าทะลายโจรในผู้ป่วยในโรคระบาดนี้ทุกๆ 8 คน จะสามารถลดการเกิดภาวะปอดอักเสบ 1 คน ทุกๆคนที่
อืม
8 คนที่ให้ไปนะครับ ได้ค่า RR 0.057 ค่า p value 0.001
ครับ
คือต่ำกว่า 0.05 หมายถึงอัตรา การทำซ้ำ100 ครั้งนะครับ จะมีไม่ถึง 1 ครั้งเท่านั้นที่จะเกิดความผิดพลาด แปลว่า
ครับ
มีนัยยะสำคัญ ทั้งทางคลินิกและทางสถิติ
อืม
เพียงแต่ว่างานชิ้นนี้เนี่ย ยังไม่นับว่าเป็นงานวิจัย แต่ถือเป็นการสรุป
ครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดการใช้จริง ไม่ได้มีการแยกแยะอายุคน ผู้ป่วยรวมๆใช้เลย